สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่ที่ TS Tractor นะ เสี่ยใหญ่เรียกตัวด่วนอีกแล้ว มีรถเข้าใหม่หลายคันนะครับ พาออกัสโปรมาดูรถหน่อย คันนี้ 129,000 สวยไหม เราจะซื้อไปขับเองว่าทำไมสีเป็นเนี่ย
เออ เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
สีมันพองเหรอ
เนี่ย
สีไม่สวยเนาะ แต่หัวเนียนอยู่ สี่ประตูราคาเบาๆครับ อันนี้มันสีมันพองหน่อย ผมไม่รู้ว่าทำมาใหม่หรือเปล่า ราคาเบาๆนะ ซื้อไปขายก็ เออซื้อไปขับ กี่เกียร์ 5 เกียร์ จอหาย เป็นตัวสูงด้วยนะ มหาสารคาม เพื่อเปิดกระโปรงให้ดูหน่อย ได้ไหม
น้ำมัน
นี่ เออนะมีลูกโป่งเอาทำไมมันอยู่ฝั่งโน้นอ่ะ เปิดยังไง
ดูเองอะ
อ๋อ นี่ไง
เครื่องสวย
เครื่องสวยอยู่ เนี่ย พวกนี้มันอยู่ครบไง มันไม่เยิ้มไม่อะไรเนาะเยอะมีซึมไหม มันแห้งอยู่เนี่ย เครื่องเดิมๆครับ สวยๆเลย แห้งๆ เปียกไหม ตรงนี้มีซึมนิดหน่อย ฝาวาล์วหรือเปล่า เปลี่ยนลูกยางน่าจะหายข้างบนเนี่ย เปียกนิดนึงครับ แต่ว่าไม่เยิ้มนะ แต่ว่าเปียกๆอยู่ แต่ว่าอุปกรณ์มันอยู่ครบนะ เนี่ย ตัวถังก็สวย ตัวนี้น่าจะหายหน่อยเนี่ย ไอ้ครอบกุญแจ นิดเดียว น่าจะเป็นแบบเนี้ย แต่สีกระบะไม่สวยครับ มันเป็นพองๆครับ ฝาท้ายก็ เต็มอยู่ มีลักยิ้มนิดหน่อย โอ้ เปิดง่ายอยู่ เบาครับ โดยรวมก็โอเคนะ สภาพได้อยู่ครับ 129,000 เฮ้ยผมก็ดูเผื่อตัวเองด้วยนะครับ ผมยังไม่มีรถขับนะ คันก่อนๆก็โดนยึดไปหมดแล้ว <laughs> ไม่มีตังค์ส่งงวด ต้องหาแบบนี้แหละ ถูกๆเนี่ยไปใช้งานครับ ผมไม่ซีเรียสรุ่นนะ คันไหนมันก็ขับได้นะ โอเค ก็ เนี่ยสนิท กระโปรงสนิทดีนะ ก็โอเคนะ สภาพก็ได้อยู่ครับ เอารถเข้าใหม่หลายคันนะครับ ติดตามชมได้ทาง ออกัสโปรนะ เพราะว่าช่องเราไม่ได้ลงขายรถแล้ว อาจจะขายเป็น บางคันนะครับ มันลงคลิปซ้ำกันไม่ได้ครับ ติดเหลือง เดี๋ยวพามาดูสอเจริญ คันนี้คุ้นๆนะ สอเจริญพัฒนา มาใหม่ครับ น่าจะเป็นรถสายันหรือเปล่า ที่สายันบิว สอเจริญครับ ตัวนี้อยู่690,000มาใหม่ น่าจะใช่เลย สอเจริญ สายันเขียว สายันเจ๊เขียว สนใจก็มาดูเอานะครับ ช่วงล่างสวยนะ ดูใบครับ ใบยังสวยๆเลย โซ่กินตื้นนะ แต่ไม่กินข้างครับ เนี่ยมันจะตื้น แต่ ข้างไม่กินนะข้างยังดีอยู่เลย ข้างยังโอเคนะ ก็มันกินตื้นก็คือมันกินปกติของมันนะครับ ก็จะกินลงไปเรื่อยๆ ตามการใช้งาน ก้อน200 โอ้ช่วงล่างโอเคอยู่นะ บึกบึนครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 roller ล่าง 10 ข้างบน carrier 2ชมคลิปการลองระบบได้ที่ช่องออกัสโปรนะครับ รายละเอียดราคา ก็จะลงไว้ที่ออกัสโปรนะ โอ้คันนี้มาใหม่ ซุปเปอร์จิ๋ว คันนี้ก็สวยครับ อันนี้กี่บาทครับ
อันนี้ยังไม่มีราคา
ยังไม่มีราคาเหรอ
รออีก3 เดือน
ยังไม่ได้ปล่อยเหรอครับ ยังไม่ได้ปล่อยเหรอ
ลูกค้าเอามาฝากก่อนครับ
อ๋อ
รอลูกค้ารอเงินก่อน
สวยนะ ซุปเปอร์จิ๋ว โอเค ประมาณนี้ครับ เราติดตามทางออกัสโปรนะ